YimYam Family
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ปุ๋ยนะคะ กับพ่อบอมแล้วก็หนูยิ้มหนูแย้มนะกำลังจะออกไปรับของที่ส่งมาจากอ่าเชียงราย น้องชายนะคะ น้องชายของแม่ปุ๋ยเองนะคะ ส่งของมาให้คือมีหลายอย่างมากเลย มีส่วนมากจะเป็นของกินแบบเมืองเมืองเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้นะคะ คือเราออกจากบ้านช่วงโควิดนะคะ ก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะแม่แม่ปุ๋ยใส่หมวก เสื้อแขนยาว แล้วก็กางเกงขายาวรองเท้า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เนาะนี่ ถุงมือ ถุงมือค่ะ จะไปรับที่อ่ากินบัสก็คือเป็นขนส่งวายวาย เป็นขนส่งของภาคเหนือเป็นของเชียงใหม่นะคะ นี่เดี๋ยวนี่กำลังนั่งรถ ไม่ไกลจากที่บ้านค่ะ ชุบนี่ เดี๋ยวไปดูกัน นี่พ่อบอมกำลังขับรถ หนูยิ้มหนูแย้มอยู่ข้างหลัง <laughs> กำลังดูการ์ตูนกันเลยค่ะ ขับรถไป ช่วงนี้อากาศดีนะคะ เพราะว่าเข้าช่วงหน้าฝนแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่ขนส่งเลยนะคะ
อ่าตอนนี้เราจะได้ของแล้ว
ปะปะยิ้มแย้มเก็บมา เอาไว้นี่มาได้ก็จะต้องต้องขึ้นบนนี่ก่อน
เดี๋ยวยิ้มแย้มถอยลูก ถอย
ขอบคุณค่ะ
อ่าเมื่อเราได้รับของแล้วเราต้องพ่นคอนเร็วสเปรย์พ่นให้ทั่วเลย เออพ่นให้เยอะๆเลยดูแย้มพ่นให้จุใจเลยพ่นให้เยอะๆที่สุด
เสร็จแล้วเอาให้พ่อบอมนะให้พ่อบอมมาพ่นให้นี้
อ่า ไหน
ก็ถ่ายด้วยแล้วก็จับ
พ่นพ่นแถวกล่องมานี่ก่อนยิ้มหลับตาหนี
พ่นแล้ว
อ่าอ่าเนี่ยดูแล้วนี่แม่ปุ๋ย
อ่ะ
แม่ปุ๋ยออกข้างนอกต้องพ่น <laughs> เชื้อโรคต้องไป เอาเท้ามาด้วย
อ่ะ
แม่ขึ้นมาก่อนเลย
โอเค ขึ้นมาก่อนนะคะ
เชื้อโรคเชื้อโรคเชื้อโรค
แต่แล้วก็เดี๋ยวรีบถอดถุงมือเลย
อ่า เอาถุงมือทิ้ง
โอเคแล้วก็ถอดแมสออก
อ่าเอาเม็ดมา
โอเค มา
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปไปเจอกันที่บ้านนะคะไปแกะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะเปิดแล้ว
อันนี้เราฉีดพ่นสเปรย์กล่องอีกรอบนึง เพื่อความชัวร์ปลอดภัย กล่องใหญ่มาก
ใช่กล่องใหญ่มากนั่นคุณยายแม่นาแนทอะ
อ่า
ส่งมาให้เยอะแยะเลยมีคุณทวดอะไรอีก โห
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมาก ดูดูนี่
อ่าอ่าอ่า
ยกนี่โหเยอะมาก
อ่าอ่าอ่าเอาออกมาทีละอย่าง
โอ้ยมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ อ่ะพริกอุ้ยเด็ดมาก
เฮ้ย
พริกสดๆเลยหืมโหหนอต้ม
กลิ่นแบบ หน่อต้ม
แม่ปุ๋ยเอายำหนอ
อ้าวน้ำเปล่าน้ำแข็งลูกระวังมันมันแตกเอาไม่เอา
โอ้ อันนี้เป็นไส้กรอกเชียงของ
โอ้ใช่กรอกเชียงของ
โอ้
ต้นตำรับอันนี้อะไรอ่ะ
โหใจเย็นๆค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ปลาป่นเอามาไว้ตำมะม่วง
อันนี้อะไร
มะม่ว
เอาทีละอย่างที
ง
ก่อนทีละคนทีละทีละอย่าง
ละอย่าง อ่าอ่าอ่าเอาออกมาหมดก่อน
อ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
อ่ามะม่วงมะม่วงโอ้โหมะม่วงมีหลาย
อ่ะ อ่ะ
มะม่ว
พันธุ์ด้วย
ง
โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หนูยิ้มขา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาฝั่งนี้ค่ะ
นี่คืออะไร
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยให้ดูเอาวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนอย่างนี้เนาะอ่ะเอาออกมาก่อนอย่างนี้
โอ้โห
ใหญ่มากเดี๋ยวก่อนนะถอยนะ
ที่ขาวๆคืออะไรอ่ะ
อ่า
อึ๊บมาเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้มีพริกแล้วนะคะมีพริกออแล้วก็พริกแค่สีแบบ เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
หน่อไม้
ตรงนี้หน่อต้มหน่อไม้ต้ม เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆตรงนี้คือ อ่าเขาเรียกว่าปลาป่นกับโอ้โหยายกลัวเราไม่มีพริกป่นไงเอามาไว้ให้เราตำมะม่วงนี่ไง
โอ้โห อ๋อโอ้โหเตรียมไว้ให้หมด
มะม่วงนี่ไงมะม่วงนี่ตรงนี้มะม่วงงาช้าง
โอ้โห
มันเหมือนงาของช้างอ่ะ
เฮ้ย ยิ้มมีงา
อ่ะ
<laughs> เอามาไว้ตำ
มีมะม่วงหลายพันอ่ะ
มะม่วงนี่มันเป็นมะม่วงเหมือนหวานอ่ะ
อ่ะ
แล้วตรงนี้มาดูตรงนี้แล้วกันเอาตรงนี้ไส้กรอก
ยิ้มว่ามีงาช้างหนึ่งอัน
อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอก
อ่ะโอเคอันนี้คืออะไร
อันนี้ผักกาดดอง
ผักกาดดองมาทำอะไรอ่ะ
บ้านแม่ปุ๋ยอร่อยมากกินกับ
อันนี้ออง
อ่า
ไส้กรอก
ปู
ฮะ
เหรอหรือว่าไม่ใช่
แม่ปุ๋ยดูให้ค่ะ
นั่นอะไร
ใช่อองปูหรือเปล่า
นี่อะไร ว้าว โอ้โห
หอย
แกงหอย
หนูยิ้มแย้มชอบกินแกงหอย
มีสองห่อเลยว้าว
เฮ้ยอันนี้น่าอร่อย
อันนี้ตำหน่อส้มก็คือหน่อตำหน่อไม้ดองกับอันนี้อ่องปูเด็ดมาก
โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ตอนแรกยังนึกว่าน้ำพริกจะอีก
เออ
แม่แม่ของนันแนทนะคือนี่คือขูดแบบขูดเด็ดๆเลยนะหัวเลยนะ
อันนี้คือแบบว่าได้เด็ดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่คืออองปูก็คือมันปูมันปูนาที่อยู่ในนาแล้วก็คือแกะทีละทีละฝาทีละทีละตัวแล้วก็ขูดเอามันมาแล้วก็เอามาปรุง
อ๋อ โห
กินกิน
<laughs> อ่ะและนี่คืออะไรอ่ะสุดท้าย
อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแย้มลงก่อนค่ะ
เอ๊ะ
อ๋อพอรู้ละคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ข้าวแรมฟืน ใช่ไหม
อ้ายข้าวแรมฟืนของแม่ปุ๋ย
มันเป็นอาหาร
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
ของแบบเอาแนวไทยใหญ่หน่อยอ่ะแม่ปุ๋ยชอบกินแล้วแถวบ้านแม่ปุ๋ยมี
นี่ มันคือแป้งขาวๆนี่มันคือแป้งเหมือนเป็นวุ้นๆนะคะเหมือนเป็นวุ้นเย็นนะคะแต่เป็นแป้งเป็นพริกที่สำหรับใส่ปรุงตรงนี้คือน้ำน้ำอ่ะน้ำมะเขือเทศ
แล้วอันนี้ล่ะคะคืออะไรอันนี้คืออะไรเหรอ
โอ้โห
น้ำต้มมะเขือเทศ
สำหรับทำอะไร
นี่คือทั้งหมดของที่มีนะคะคนที่ส่งมาก็คือมีมีแม่ของนันแนทมีคุณยายมีคุณแม่ของพ่อนันแนทด้วยโหมีน้าป๋องนันแนททำยังไงเอ่ยยิ้มแย้มทำยังไงขอบคุณค่ะ
อืม เออ เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นแม่ปุ๋ยจะทำกับข้าวอะไรมาเดี๋ยวมาตามดูนะคะเดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นเรามากินด้วยกันนะคะ
โอ้โห โอเค
น่ากินเหมือน
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะโอ้โเมนูเป็นอะไรเอ่ยนี่ไงแกงหอยแบบของเด็กนะคะไม่เผ็ดแต่เข้มข้นนะคะ
อาหารภาคเหนือ
ซึ่ง ของหนูยิ้มหนูแย้มของโปรดหนูยิ้มหนูแย้มดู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 เขา นี่คือข้างในนะ
กาสะเลาะ กับซองปีบกินแกงหอยเจ้า
โอ้โห
ขอน้ำซุปด้วยได้ไหม
ล้ำกว่าเจ้าหนูแย้มล้ำกว่าเจ้ากินน้ำซุป
เอาขอน้ำซุปขอน้ำซุปน้ำซุปดู
อ่ะต้มน้ำซุปหน่อยเลยต้มน้ำแกง
อืม
ไม่อยากได้น้ำซุปใส่ตรงนี้เยอะๆหอยมันจะได้มีรสชาติด้วยอ่ะ
อ๋อมันจะได้เข้มข้นค่ะ ดูหนูยิ้มดูหนูยิ้ม ดึงออกก็จะเหลือตรงหัวหัวเป็นไงรสชาติเยี่ยมเข้มข้นไหมฝีมือแม่นาแนทตกไหม ไม่ตกเลยนะเพราะครั้งก่อนก็ได้ทานเหมือนกันนะคะอร่อยมาก
อืมเดี๋ยวพ่อตักให้ลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่มีมะม่วงนี่มะม่วงนะคะที่นาแนทส่งมาให้
อองปูอ่ะอองปูอ่ะอองปู เดี๋ยวแย้มชิมหรือยังอองปู
พ่อบอมชิมหน่อยเนี่ยอันนี้น้ำพริกหน่อส้ม ก็คือ
เดี๋ยวแย้มชิมอองปูก่อน
หน่อไม้ดองนะคะ
อังปูอร่อยมากเลย
น้ำพริกหน่อไม้ดองนะคะ
อยากลองชิมอ่ะ
อ่ะอองปู
อยากลองชิม
อ่ะหนูย้ำลองชิมอองปูเป็นไงอ่ะดูก่อนดูก่อน
เย้มันดองเธอกินไม่ได้
อืม
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดี
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
และอันนี้ก็
เอาพ่อบอมลองชิมดู
เก้าอี้หน่อย
สลัดสลัดผลไม้ใช่ไหม
เก้าอี้ค่ะ
เอาเก้าอี้ หนูยิ้มลองชิมอองปูหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
เอาแบ่งกันแบ่งกันย้ำแบ่งกัน
อยากได้ข้าวเหนียว
เอานั่นไงข้าวเหนียวเอาแล้วนะดูนะวิธีการการกินอองปูของหนูยิ้มนะคะเป็นยังไงเอ่ยที่จริงเขาต้องกินยังไงคะอ่าข้าวเหนียวจิ้มแล้วก็ใส่ปากอ่ะข้าวเหนียวจิ้ม แล้วก็ใส่ปากรสชาติเป็นยังไงเข้มข้นไหมคะอองปูตรงนี้นะคะก็คือมันของปูนา เอามาขูดขูดรวมกัน
อืม อืมอาหารภาคเหนือไงอองปู
มาขูดขูดรวมกัน ลองชิม
อืม อร่อย เข้มข้น
นี่ กระท่อมลองชิมดูนี้ดู
อือหืออันนี้บอกเลยอร่อยมาก
เป็นน้ำพริก
อืมมีความเผ็ดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
หน่อไม้ดอง นี่แม่นาแนททำแม่ของนาแนททำอือหือโอ้แม่ปุ๋ยน้ำลายไหลมากเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับของฝากจากนาแนทกับน้าป๋องนะคะยายด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ